อย่าหยุดที่ตรงนั้นเจอทางตัน ขอให้รู้ฝันมีทางออกกี่หมื่นพันปัญหา จะมาให้พอ
จากภาพเหตุการณ์ที่ได้เห็นนะครับ จะเห็นว่าในปัจจุบันปัญหาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนั้นถือเป็นปัญหาสำคัญของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเยาวชนที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นอนาคตของชาติ การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมตั้งแต่ในวัยเด็กนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะทำให้พวกเขาเติบโตขึ้นและเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ถนนแห่งการเรียนรู้เทปแรกนี้นะครับจะพาทุกคนเดินทางไปเรียนรู้กับกิจกรรมค่ายอาสาแห่งหนึ่ง ไม่ใช่การอาสาเพื่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นการอาสาเพื่อปลูกฝังจริยธรรมให้กับเยาวชนในจังหวัดที่ห่างไกลแค่ฟังก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญร่วมเรียนรู้กับเราได้เลยครับ ในตอนที่ชื่อว่าจริยธรรมอาสา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับแตงนะครับ เราอยู่กันที่โรงเรียนอัสสัมชัญสมุทรปราการนะครับ ซึ่งเราได้ยินข่าวมาว่ามีกิจกรรมดีๆนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งเขาปฏิบัติการกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลย ประวัติความเป็นมาของค่ายหลุยมารีนะครับเออเป็นมายังไงครับ
เดิมทีค่ายของเรานี่ก็จะเป็นอิงกับค่ายของทางโรงเรียนในเครือ ก็คือเป็นค่ายลักษณะเป็นค่ายอาสาพัฒนา สมัยก่อนก็จะมีการไปออกค่ายเพื่อสร้างศาลาอเนกประสงค์สร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างอะไรต่างๆสร้างอาคารสถานที่ มาตอนหลังนี่เราสังเกตเห็นว่าในการสร้างสิ่งเหล่านี้มันไม่จีรังยั่งยืนนะเราก็เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบของโครงการใหม่ เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งจะมั่นคงกว่า แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะถดถอยลงไปนะตามภาพข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยจะมีปัญหาเยอะแล้วเราก็จับตรงนี้ดีกว่าแทนที่เราจะไปพัฒนาสร้างสิ่งของถาวรวัตถุ ซึ่งมันสูญสลายได้ เราก็จะเปลี่ยนมาสร้างสิ่งของที่มัน ยึดอยู่ยงคงกระพันกับตัวเราเองคือเรื่องของคุณภาพจิตใจคุณภาพของชีวิตมากกว่านี่ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบใหม่อันก็จัดค่ายลักษณะที่ว่าออกไปเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตเอาเด็กในหมู่บ้านมาแทนที่ปิดเทอมเนี่ยจะไปกรุงเทพไปไหนๆทำในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์นั่งดูทีวีหมดวันหนึ่งวันหนึ่งไปเราเอาเด็กมาจัดกิจกรรมเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมขั้นพื้นฐานไปลักษณะอย่างนี้นะก็เป็นการปลูกฝังไปช่วยสังคม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาจะเต็มค่ายกันยังไงครับ
ของบริจาคทุกชิ้นนะครับจะถูกลำเลียงขึ้นรถหกล้อคันใหญ่เพื่อล่วงหน้าไปก่อนครับและเมื่อหมดคิวของสิ่งของเนี่ยต่อไปก็จะเป็นน้องๆนักเรียนนี่แหละครับที่ได้เดินทางกันสักทีผมว่าเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันดีกว่าครับผมว่าก่อนไปค่ายเนี่ยมีความรู้สึกยังไงกันบ้างรวมถึงเราจะไปสอบถามผู้ปกครองของน้องด้วยว่าพวกเขามีทัศนคติยังไงกับการไปค่ายของน้องๆครับ
อ่ะก็ตื่นเต้นครับไปครั้งแรกก็ ตื่นเต้นครับ
คิดว่าตัวเองจะได้อะไรกลับมาจากการไปค่าย
เออ ได้ประสบการณ์ครับก็ไม่เคยไปอะไรอย่างนี้เหมือนกันไปตั้งสิบสามวันครับ
<laughs>
รู้สึกไงบ้างครับจะได้ไปค่ายแล้ว
ก็ตื่นเต้นดีครับไม่เคยไป
อ่าแล้วคิดว่าจะได้อะไรกลับมาจากค่ายบ้างครับ
ก็คงจะได้หลายอย่างครับไปค่ายจริยธรรมไปช่วยเขา
อ๋อ ก็จริง ๆ แม่เป็นห่วงเนาะ แต่แม่ก็ดีใจแบบว่าถ้าเกิดเขาได้ไปทำกิจกรรมช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือสังคม อย่างเงี้ยค่ะ
ห่วงค่ะ แต่ว่าคิดว่าเขาโตแล้วก็น่าจะดูแลตัวเองได้ แล้วไปกับครูไปกับโรงเรียนนี่ก็น่าน่าจะได้ประโยชน์กลับมานะคะ
คาดหวังว่าลูกจะได้อะไรกลับมาจาก
ก็ น่าจะไปเรียนรู้ในสิ่ง ที่ อืมเอ่อพี่หมายถึงว่า น่าจะ เรื่องของการแบ่งปันน่ะค่ะนะคะมีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นบ้างก็ก็จะเป็นดีแล้วเป็นการดีแล้วก็กลับมานี่ก็คิดว่าต้องรอดูก่อนว่ามันจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ
บรรยากาศการเดินทางในช่วงแรกครับผมก็สนุกสนานกันตามประสาเด็กๆครับแต่พอช่วงค่ำก็มีหลับกันไปบ้างอาจเพราะความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานทั้งวันก็คงต้องปล่อยให้น้องๆได้พักผ่อนแล้วครับและรอดูกันว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรที่รอเขาอยู่พบกันได้ช่วงหน้าที่จังหวัดนครพนมครับ
เด็กกรุงเทพมันเหมือนชอบลองของ
ปัญหาทุกวันนี้คือที่เรียนหนังสือกันแล้วไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ฟัง
ถนนแห่งการเรียนรู้ ถนนแห่งการเรียนรู้
การจัดเตรียมสิ่งของต่างๆในค่ายนะครับผมจะถูกจัดอย่างเป็นระบบครับ โดยของที่เป็นอุปกรณ์การเรียนเนี่ยจะถูกนำมาเรียงกันไว้ในที่ที่เรียกว่า store เพื่อใช้ในการเบิกจ่ายในการทำกิจกรรมในชั้นเรียน ส่วนของบริโภคส่วนหนึ่งนะครับก็จะถูกเก็บไว้ใน store เพื่อรอเวลาเบิกไปใช้ในครัวต่อไป ในเรื่องของที่พักอาศัยครับน้องๆผู้ชายก็จะช่วยกันเตรียมเต็นท์สำหรับพักบริเวณลานกว้างของวัดครับ
เออมาสเตอร์ครับทำไมต้อง ทำไมต้องเรียกเก็บอย่างนี้ด้วยครับเป็นเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่า
ในส่วนหนึ่งก็คือคุณธรรมแรกก็เรื่องของการมัธยัสถ์ <coughs> ประหยัด เพราะว่าถ้าเงินอยู่กับตัวหนึ่งก็คือจะไม่รู้จักบังคับตัว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเวลาอยู่ในค่ายเนี้ย เงินเงินไม่จำเป็นต้องใช้ เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เรามีอาหารกินสามมื้อ เรามีขนม มีอาหารว่าง และทุกอย่างเราจะทานร่วมกัน ทุกคนในค่ายทานเหมือนกัน
ครับ
ครูนักเรียนเหมือนกัน ฝึกความอดทน ฝึกความเป็นเวลา และเรื่องเงินก็คงไม่จำเป็นจะต้องจะต้องมาใช้
ครับ
ก็ไว้ส่วนกลาง ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็เดี๋ยวก็มาเบิกจากส่วนกลางมาใช้
ครับผม
การจัดการเรียนการสอนในค่ายจะแบ่งออกเป็น แปด ห้องเรียนเล็กๆครับ โดยมีตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา และในระดับชั้นมัธยมศึกษาจะถูกเรียกเป็นอนุชนครับ โดยหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนนั้นก็จะต่างกันออกไปตามระดับชั้น โดยจะยึดหลักที่เด็กจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ในช่วงวัยของตนได้ดีที่สุดครับ
ในเรื่องการสอนกูว่าที่กรุงเทพกับที่นี่สอนยากต่างกันไหมครับผม
สอนยากหรือต่างกันเหรอ ไม่เออที่เนี่ยจะง่ายเพราะว่าเด็กเขาแบบเหมือนเด็กเขาแบบใสๆอ่ะเขาจะถามถามอะไรตรงๆอ่ะ
อ่า
เออเด็กเด็กกรุงเทพมันเหมือนชอบลองของ
อืม
ใช่
ในห้องเรียนมันไม่กล้าถาม
มาเออมันเหมือนจะชอบลองของไปเป็นเป็นว่าเขาพอเขารู้เยอะเขาเรียนเยอะอะ
อืมครับ
เขาก็รู้เยอะแต่เด็กที่นี่เขาก็เออพูดตรงๆขนาดมสองเขาแต่เขามีความคิดนะอย่างวันแรกที่ให้ถามว่า จะทำอาชีพอะไรจะประกอบอาชีพอะไรจะต้องเรียนอะไรต่ออย่างเอฟอะเอฟเอฟเป็นไหนเอฟ
จะเป็นโค
เออเอฟเขาจะเป็นทหารเขาบอกเขาเรียนตรงนี้จบมสามแล้วเขาจะต้องเป็นต่อนายนายอะไรเนี้ยก็จะเป็นนายร้อยจะเป็นทหารอะไรเนี้ยเขารู้เขารู้ว่าทางถ้าเขาจะไปเป็นนายร้อยเขาจะต้องสอบอะไรอะไรเขารู้แล้วเขาก็เตรียมตัวเขาได้ อย่างนนท์เนี่ยเขาก็รู้ว่าเออเขาจะเป็นนักบวชอะไรอย่างเงี้ยเขารู้ทุกคนมีจุดยืนของเขาเองแต่เด็กบางทีอย่างอย่างที่โรงเรียนบางคนมห้าถามว่าอยากเป็นทำอาชีพอะไรบอกไม่รู้
อืม อืม
บอกไม่รู้แต่อันนี้เขารู้อะทุกคนแทบจะมีจุดยืนของเขาแล้วว่าเออต่อไปเขาจะต้องทำอะไรจะจะทำงานอะไรอยากทำงานอะไรในอนาคตเขาว่า
อืม ครับผม
หัวใจนักปราชญ์ข้อแรกต้องเป็นผู้ฟัง นะ
ฟังถามอะไรนี่แหละครับ
อ่าต้องรู้จักเป็นผู้ฟังก่อน
ผู้
บางคนไม่ชอบฟังเลย ชอบพูดอย่างเดียว พูดอย่างเดียวจะไม่รู้ความรู้ใหม่ นะลูกนะ สู่ต้องฟังก่อน ใครพูดอะไรมาเป็นความรู้หมดเลย ฟังฟัง เมื่อฟังเสร็จแล้ว จิลูก จออีจิ ในเรื่องของสุจิปุริก็คือหัวใจนักปราชญ์นะคะ ซึ่งหัวใจนักปราชญ์เนี่ยถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่เราต้องปลูกฝังให้กับเด็กก่อนที่จะเรียนหนังสือ เนื่องจากว่าถ้าเด็กมีคุณสมบัติตามสี่ข้อนี้แล้วเนี่ยการเรียนก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าในสุจิปุริเนี่ยถ้าแปลย่อๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับการฟัง เราต้องฝึกให้เขาฟังให้เป็นก่อน ปัญหาทุกวันนี้คือที่เรียนหนังสือกันแล้วไม่เข้าใจ เพราะเขาไม่ฟัง หรือฟังแล้วเนี่ยฟังโดยที่ไม่ตั้งใจ เพราะขาดกระบวนการคิด เมื่อฟังแล้วเนี่ยจะต้องให้เขารู้จักคิดในสิ่งที่เขาฟัง คิดตามเหตุตามผล คิดตามพื้นฐานประสบการณ์ของเขาว่าสิ่งที่เขาฟังแล้วเนี่ยแล้วนำมาคิดแล้วเนี่ย น่าเชื่อถือไหม เป็นประโยชน์กับตัวเขาไหม อะไรที่เป็นข้อดี อะไรที่เป็นข้อเสีย ซึ่งก็นำไปสู่ในเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะคะ เมื่อฟังแล้วคิดแล้ว เมื่อมีข้อสงสัยต้องให้เด็กกล้าที่จะถามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เด็กๆถามอะไรมิสเนี่ยมิสค่อนข้างที่จะเปิดโอกาส แล้วก็ไม่ให้เขากลัว กลัวว่าจะถูกตำหนิ กลัวว่าถามแล้วจะผิด เพราะฉะนั้นทุกคำถามของเขาเนี่ยมิสถือว่าเป็นประโยชน์ เป็นสิ่งที่เขาบ่งบอกให้เรารู้ว่าเขาตั้งใจเรียนหนังสือกับเรานะคะ เมื่อเมื่อเขาถามเราแล้วเขาหายความสงสัยแล้วเนี่ย จะต้องให้เขารู้จักบันทึก เพราะการบันทึกเนี่ยมันเป็นมันเป็นเครื่องเตือนให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเรียนมาแล้วเนี่ยเขาจะไม่ลืมนะคะ ทั้งสี่ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญมาก ที่ครบครบองค์ประกอบที่จะทำให้เด็กเนี่ย เอ่อได้เรียนรู้อย่างครบองค์ความรู้มีการตกผลึกนะคะ แล้วก็สามารถเป็นความรู้ที่เป็น deep knowledge เป็นความรู้ที่ยั่งยืน ซึ่งไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหน ถ้าเขามีสี่ข้อนี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เขาเรียนรู้ไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่ลืมนะคะ แล้วเขาก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆ
ก็เป็นอีกหนึ่งแง่คิดที่ดีนะครับ ที่เราจะสามารถนำสุจิปุริ หรือหัวใจนักปราชญ์เนี่ยไปประยุกต์ใช้ทั้งในด้านของการเรียนและในชีวิตประจำวันครับ นอกจากการเรียนการสอนแล้วเนี่ยยังมีน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ได้ออกไปทำภารกิจสำคัญสำคัญระดับปากท้องของคนทั้งชาติเลยทีเดียวครับ ไปติดตามกันเลยดีกว่าครับ ว่าภารกิจที่น้องๆได้ไปทำเนี่ยคืออะไร
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกค่ะแต่เหนื่อย
อืม
<laughs> สู้ๆ ร้อนมาก
คิดว่าชีวิตจะได้ทำอะไรแบบนี้ไหมเกิดมา
<laughs> ไม่เคยนี่ครั้งแรกในชีวิต สนุกนะ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ชอบ สนุกดี
อืม
ไม่อยากไม่อยากจะเอาเคียวไปผัดกับคนอื่น <laughs> อ้าว เดี๋ยวมา
เกี่ยวเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ
เสร็จแล้วก็ต้องเอาไปวางเป็นกอง
คุณว่านะ
ต้องวางแยกๆกันเพื่อไม่ให้ข้าวมัน ชื้น ให้ข้าวมันแห้งลง
อืม เป็นไงบ้างครับอืมเกี่ยวเสร็จแล้ว
เหนื่อยมาก เป็นลม อย่าดมช่วยได้ ไม่ไหวจริงๆเหนื่อยมากๆเดี๋ยว
รักชาวนาขึ้นไหม
รักสิ
อืม
แต่ ก็ไม่อยากทำอ่ะ
เออ
ไม่ไหวเหนื่อยมากเลยต้องตั้งใจเรียนสู้ๆ
เป็นยังไงบ้างครับสาวๆหน้ามืด
เหนื่อยดีอะไรดี เหนื่อยมากแต่สู้ตายแห่ ก็สนุกดีสนุกมาก
สนุก
ไม่เคยทำอย่างนี้เลย
ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆโรงเรียนที่ไม่ได้มาไหม
กินข้าวให้หมดนะ ถ้าเห็นนี่มีเรื่องอะเนี่ย เห็นเจอปุ๊บกลับไปกินใหม่
ใครคนที่ไม่มาหรือคนที่มา
พลาดแล้วล่ะ
ตลอดหนึ่งวันในค่ายพัฒนาจริยธรรมตามจิตตารมณ์นักบุญหลุยมารีนะครับ มีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้น และในทุกเรื่องราวก็มีแง่คิด และเรายังได้เรียนรู้วิถีชีวิตในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่น้อยคนนักจะได้เคยมาสัมผัส อาทิตย์หน้าเราจะมาติดตามกันต่อกับบทสรุปสุดท้ายของความรักและความผูกพันในค่ายแห่งนี้ครับ วันนี้ สวัสดีครับ
อย่าหยุดที่ตรงนั้น ผู้ใดทันไหม แล้วก็แล้วก็แล้วก็ รู้ฝันมีทางออกกี่หมื่นพันปัญหา จะไม่พอ คงไม่มีอะไรเกินไป